สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Pajero sport นะครับ คันนี้ มา ทำอะไรบ้างนะครับ ทำมาในรถดีกว่า คันนี้นะครับติดแก๊สมาด้วยหัวกล่องหัวฉีดของ Prince นะครับรางเคหินนะครับ หม้อต้มก็เป็นของ Prince เองนะครับอันนี้ก็คือ อุปกรณ์แก๊สเราไม่สามารถจะเข้าไป set up ปรับจูนได้เลยนะครับก็เลยเจ้าของเลยตัดสินใจมาอัปเกรดคนชุด control ใหม่นะครับเป็นของ Europe gas นะครับตอนนี้ก็เราต่อเชื่อมกับใช้หัวฉีดเคหินเดิมนะครับใช้หม้อต้มเดิมนะครับใช้ระบบเซ็นเซอร์กล่อง control ของเราทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ได้ set up ปรับจูนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็วิ่งเหมือนน้ำมันทุกอย่างนะครับ set up ให้หมดละแล้วก็เซตเกจด้วยเรียบร้อยเลย นะครับวันนี้ท่านใดใช้ใช้หัวฉีดบางยี่ห้อที่ไม่สามารถจะเข้าปรับจูนได้ ทำไม่สามารถจะไปช่วยเหลือได้ก็มาเปลี่ยน อัปเกรดอุปกรณ์อัปเกรดชุด control ได้นะครับนะครับติดขัดอะไรก็โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า หาช่างเสริฐนะครับ โอเคในคลิปนี้ก็เดี๋ยวส่งงานและลาไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ